จะพามากินรังนิ่ม โอ้โหรังเบ้อเร่อเลยกินกับอะไรกินกับข้าวเหนียว นี่เอาข้าวเหนียวมาแล้ว อืม ก็มานั่งกินข้าวเหนียวกับรังนิ่ม ก็กินง่ายๆ จ้ำลงไปปั้นข้าวเหนียวให้มันแน่นๆแล้วก็จ้ำลงไปแล้วก็เอาเข้าปากอืมแค่นี้ ไม่ได้ยากอะไรครับอืม มันก็จะหวานๆอืม รสชาติมันจะหวานๆอืม หวานมาก อืม ก็ตัวมันใส่เยอะๆเลยดูดิ ก็หามาสดๆตัวมันก็ยัง ยังเยอะอยู่อืม เก็บมาได้ก็มากิน ตัวมันเยอะ ใส่เยอะๆเยอะๆเลยตัวมัน งานนี้มันจะโดนต่อยไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย ตรงนี้ หวานมาก โอเค